สวัสดีค่ะ วันนี้ละครออนไลน์จะมาเล่าละครเรื่องเพลิงภริยา ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา 20:20 น.ทางช่อง 8 ตอนแรก 27 ตุลาคมนี้ อิสเรศ มหาเศรษฐีหนุ่ม ลูกชายคนเดียวของพระยาวราดุล จบจากอังกฤษ เป็นเจ้าของธุรกิจค้าไม้และทรัพย์สมบัติจำนวนมากของตระกูล เป็นคนเจ้าชู้ เอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ เจ้าอารมณ์ตามนิสัยลูกคนรวยฉลาด ทำงานเก่ง แต่ด้วยความที่พ่อแม่ตามใจตั้งแต่เด็ก มักเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง จนทำให้คนอยู่ใกล้ด้วยอึดอัด และหยิ่งยโส แต่ส่วนลึกแล้วไม่ใช่คนเลวร้าย มีภริยาหลายคน เรื่องราวของครอบครัวนี้เริ่มต้นเมื่ออิสเรศพาศรีประไพมาเป็นเมียคนที่สองของบ้าน ศรีประไพเคยรักและมีความสัมพันธ์กับชูมาก่อน ศรีประไพลูกเมียน้อยของผู้ใหญ่สนิท ชีวิตในช่วงแรกๆค่อนข้างลำบาก แต่หลังมาอยู่กับอิสเรศแล้วก็สุขสบายร่ำรวย ดูภายนอกเป็นคนเรียบร้อย อ่อนโยน แต่ส่วนลึกแล้วซ่อนความเกลียดชังอาฆาตไว้ เป็นคนรักแรง แค้นแรง เจ้าแผนการ ฉลาด และโหดเหี้ยมพอสมควร แต่ในส่วนลึกรู้ว่าสิ่งที่ตนเองทำผิดทั้งหมด แต่ด้วยความเกลียดชังอาฆาตจึงฝืนทำ ทั้งที่รู้ ครอบครัวของเธอนั้นมีพ่อเป็นคนขี้ขลาดเห็นแก่ตัวอยู่ จึงทำทุกอย่างได้เพื่อเอาตัวรอด ผู้ใหญ่สนิทมีเมียหลวงที่เกลียดชังศรีประไพมากคือสรานที่ติดการพนัน ปากจัด เห็นแก่ตัว แม้จะเกลียดศรีประไพแต่เมื่ออีกฝ่ายขยับฐานะรวยกว่าก็ไม่กล้าจะมีเรื่องด้วยส่วนชู คนรักของศรีประไพเกือบได้เป็นตำรวจ แต่เพราะเรื่องศรีประไพทำให้ตนต้องทิ้งความฝันทำทุกอย่างเพื่อคนที่ตนรัก โดยเฉพาะศรีประไพกับลูก ซึ่งก็คือเอื้อมที่ศรีประไพหลอกทุกคนว่าเป็นลูกสาวของอิสเรศ เอื้อมถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจ หยิ่งทะนงในชาติกำเนิด เจ้าอารมณ์ แต่ก็รู้ถูกผิด ควรไม่ควร เมียคนแรกของอิสเรศคือราตรี ผู้ดีเก่า มีแต่เกียรติไม่มีเงินจนกระทั่งแต่งงานกับอิสเรศ เธอเป็นคนเจ้าระเบียบ รักอิสเรศกับลูกมาก ทำทุกอย่างได้เพื่อไม่ให้ใครมาแย่งอิสเรศไปจากตน แม้ว่าลึกๆแล้วจะไม่ใช่คนร้ายกาจอะไร แต่ก็ต้องทำเพื่อรักษาคนที่ตนรักไว้ และด้วยความที่ก่อนแต่งกับอิสเรศ ครอบครัวเธอไม่มีเงินนัก เลยมีความกลัวอยู่ลึกๆว่า ถ้าอิสเรศทิ้งตน ตนจะกลับไปลำบากอีกยิ่งทำให้ยิ่งร้ายกาจกับผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้สามี เมื่ออิสเรศพาศรีประไพเข้าบ้านอย่างออกหน้าออกตา รตีเก็บความแค้นนี้ไว้ และระบายกับศรีประไพจนแท้งลูก สร้างความสะใจให้รตรีอย่างมาก แต่ด้วยความสะใจนั้นอยู่ไม่นาน เมื่อรตรีคลอดลูกคนที่สอง อิสเรศรับขวัญลูกด้วยการพาไปเที่ยวหัวหิน แต่เกิดกลุ่มโจรบุกปล้นและเผาบ้าน จนลูกสาวที่เพิ่งเกิดตายในกองไฟ รตรีตกใจจนกลายเป็นบ้าในที่สุด อิสเรศเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จึงยกย่องศรีประไพขึ้นมาเป็นภริยาของตนแทนรตรี โดยไม่รู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นฝีมือศรีประไพนั่นเองศรีประไพขึ้นครอบครองทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่พอ เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของศรีประไพที่ยอมเป็นเมียอิสเรศ ก็เพื่อล้างแค้นที่อิสเรศทำให้พี่สาวเธอต้องตายนั่นเอง สิ่งที่เกิดกับรตรีเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น 18 ปีต่อมาศรีประไพนำกิ่งจันเด็กกำพร้าที่ผู้ใหญ่สนิทเลี้ยงเอาไว้มาอยู่ด้วยที่บางกอก เพราะกิ่งจันเกือบจะถูกน้องเขยของศรีประไพลวนลามอ้น ลูกชายคนโตของอิสเรศกับรตี เป็นพี่ชายแท้ๆของกิ่งจันแต่ไม่มีใครรู้ มีโรคประจำตัวคือโรคลมบ้าหมู เป็นคนใจดีอ่อนโยน แต่ด้วยความเจ็บป่วยและสูญเสียแม่ไปตั้งแต่เด็ก ทำให้มีอารมณ์แปรปรวน โกรธง่าย และถ้าเครียดหนักๆจะชัก รักกิ่งจันมาก หมอประจำตัวอ้นคือนายแพทย์เทียนกุล ที่สูญเสียภรรยาจากอุบัติเหตุจึงกลายเป็นพ่อม่าย เป็นคนมองโลกในแง่ดี รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมกิ่งจัน ถูกกิ่งจันดึงเข้ามาในเกมแก้แค้นที่หวังจะทำลายความสุขของทุกคนในบ้านวราดุลโดยเฉพาะอ้นผู้เป็นสามี แต่เขาก็ยังคอยเตือนสติและมีมิตรภาพให้กิ่งจันเสมอ และพยาบาลดุจดาวที่เรียบร้อยอ่อนโยน ใจเย็น ใจดี มีเมตตา ให้อภัย เข้าใจและคอยดูแลอ้น จนเกิดเป็นความรักในเวลาต่อมา ความลับหนึ่งที่ไม่มีใครรู้คือ กิ่งจันเป็นลูกสาวของอิสเรศที่ศรีประไพลักพาตัวไป เพื่อแก้แค้น ฐานะของเธอเป็นเด็กกำพร้า มีคนเอามาทิ้งไว้ใต้ต้นจันกระเพาะ ผู้ใหญ่สนิทเลี้ยงไว้ เป็นคนเรียบร้อยอ่อนโยน แต่ก็แฝงความเข้มแข็งเอาไว้ ฉลาดกตัญญูรู้คุณ และมีความเด็ดเดี่ยว มีเหตุผล มีความรักมั่นคง ช่วงแรกจะเป็นคนอ่อนแอ แต่หลังผ่านเหตุการณ์ร้ายๆ ก็มีความตั้งใจจะแก้แค้น ทำให้จิตใจหยาบกระด้างและแข็งแกร่ง ทำทุกวิถีทางเพื่อล้างแค้น ด้วยความสวยน่ารัก นิสัยดี ทำให้อ้นหลงรักกิ่งจันทร์ ซึ่งศรีประไพก็ไม่ได้ขัดขวางแต่อย่างใด ทั้งยังช่วยพูดกับอิสเรศอีกต่างหาก แต่กิ่งจันทร์กลับปฏิเสธความหวังดีของทุกคน เพราะตนรักอยู่กับเกล้าคนรักของกิ่งจันทร์เป็นเด็กกำพร้าไม่ได้เรียนหนังสือ อ่านหนังสือไม่ออก เป็นกุลีแบกข้าวสาร เป็นนักมวยสุภาพ กล้าหาญ มีความฝัน ว่าชีวิตตัวเองต้องดีกว่าที่เกิดมา ทำให้ขยันต่อสู้อดทนทุกอย่าง รักใครรักจริง พยายามทำทุกอย่างได้เพื่อคนที่ตนรัก ลึกๆแล้วเป็นคนเฉลียวฉลาดแต่ไม่ได้เรียนหนังสือทำให้ไม่ทันคนนักความที่หน้าตาและนิสัยดีทำให้บุหงาลูกสาวนายนิ่มเจ้าของสวนผลไม้ที่กล้าวไปทำงานด้วยแอบรักกล้าวคอยช่วยเหลือกล้าวหวังให้กล้าวรับรักตอบเมื่อรู้ว่ากล้าวมีคนรักคือกิ่งจันอยู่แล้วก็คอยกีดกันไม่ให้กล้าวสมหวังกับกิ่งจันแต่สุดท้ายก็ยอมแพ้ต่อความรักของทั้งคู่และคอยให้ความช่วยเหลือทั้งกล้าวและกิ่งจัน นอกจากนี้อิสเรศยังมีเมียคนที่3และลูกชายอีกคนไสวมีพ่อเป็นพ่อค้าอยู่ที่เชียงใหม่ฐานะรวยปานกลางเป็นคนขี้อิจฉาอยากมีอยากเป็นแต่ไม่ชอบเห็นใครได้ดีเกินหน้าแต่ไม่ใช่คนฉลาดนักหลายครั้งต้องผิดพลาดเพราะความโลภและขี้อิจฉาของตัวเองและอุ่นลูกชายอิสเรศกับไสวเป็นคนเจ้าชู้เห็นแก่ตัวคิดถึงแต่ตัวเองไม่สนใจใครทำทุกอย่างได้เพื่อผลประโยชน์ของตนเพราะความเจ้าชู้สัมสอนทำให้ติดซิฟิลิสจนอาการหนัก คราวหนึ่งกิ่งจันหนีไปกับกล้าวหวังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันแต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อกล้าวถูกบุคคลลึกลับทำร้ายจนกิ่งจันเข้าใจว่ากล้าวตายไปแล้วกิ่งจันมั่นใจว่าเป็นฝีมืออ้นจึงยอมแต่งงานกับอ้นเพื่อล้างแค้นอ้นดีใจมากแต่ก็ไม่ยอมล่วงเกินกิ่งจันเพราะอยากให้กิ่งจันเต็มใจเป็นของตนมากกว่าแม้ว่าระหว่างนั้นกิ่งจันจะก่อเรื่องมากมายเพื่อล้างแค้นอ้นแม้แต่ทำให้อ้นบาดเจ็บแต่อ้นก็ไม่เคยถือโทษโกรธกิ่งจันแม้แต่น้อยอิสเรศเมื่อมีอายุมากขึ้นเริ่มมีเหตุผลมากขึ้นในขณะเดียวกันก็ประสบอุบัติเหตุกลายเป็นอัมพาตจึงไม่มีใครยับยั้งกิ่งจันได้อีกแต่แทนที่กิ่งจันจะดีใจกับความวิบัติของครอบครัวอ้นแต่กลับรู้สึกไม่มีความสุขทำให้กิ่งจันสับสนคนสนิทของศรีประไพได้แก่อิงออนต้นห้องศรีประไพคอยดูแลเคียงข้างศรีประไพตั้งแต่เข้ามาเป็นภริยาของอิสเรศท่าทางดุแต่ใจดีมีน้ำใจมีระเบียบหูตาไวรักอ้นมากเพราะช่วยศรีประไพเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเหมือนไม่ถูกชะตากับกิ่งจันและคอยจับผิดกิ่งจันเสมอแต่จริงๆทำไปเพราะหวังดีกับกิ่งจันและตุ้มสาวใช้ในบ้านวราดุลเป็นเพื่อนคอยดูแลกิ่งจันตั้งแต่หญิงสาวย้ายมาอยู่ที่วังแต่เพราะความจงรักภักดีต่ออ้นและศรีประไพไม่ลืมหูลืมตาทำให้มิตรภาพระหว่างเธอกับกิ่งจันต้องพังทลายในที่สุด คนรักและสามีในเวลาต่อมาของเอื้อมคือสุรวงศ์หนุ่มหล่อเจ้าเสน่ห์เป็นที่หลงใหลของสาวๆรักและแคร์เอื้อมมากแต่ดันพลาดไปมีสัมพันธ์กับพิมสุดาสาวไฮโซสุดมั่นทายาทหนังสือพิมพ์สยามนภา ขี้อิจฉาริษยา ถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจ อยากได้อะไรต้องได้ พิมสุดาตกหลุมรักกับสุรวงศ์และพยายามหว่านเสน่ห์จนกระทั่งสุรวงศ์พลาดมีสัมพันธ์ด้วย แต่พอสุรวงศ์จะตีตัวออกห่าง พิมสุดาก็ทำทุกวิถีทาง ทั้งใช้อิทธิพลการเป็นเจ้าของสื่อของพ่อบีบบังคับ และแม้กระทั่งโกหกว่าท้อง เพื่อแย่งสุรวงศ์มาจากเอื้อม จนชีวิตคู่เกือบพัง แต่สุดท้ายความจริงใจและรักแท้ทำให้เอื้อมยอมกลับมาเคียงคู่กับสุรวงศ์ได้ในที่สุด ขณะเดียวกัน อภิวัน หนุ่มช่างเขียนใจนักเลง หาม ห้าว บูเก่ง ปากเสียแต่จริงใจ มีน้ำใจ ช่วยเหลือเอื้อมเอาไว้จากการถูกโจรรีดไถตอนที่เอื้อมหนีออกจากวัง ประทับใจเอื้อมตั้งแต่แรกพบ แต่สุดท้ายก็รั้งหัวใจเอื้อมไว้ไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีสุราง พี่สาวต่างแม่ของศรีประไพที่ไม่เคยเห็นศรีประไพเป็นน้องสาว หาทางให้ศรีประไพไปให้พ้นจากเรือนตลอดเวลา ชอบวางอำนาจกับสามีและลูก เป็นคนไม่มีเหตุผล เห็นแก่ตัว ปากร้าย คอยจับผิดสามี เลอศักดิ์จอมเจ้าชู้ที่เคยจะปล้ำกิ่งจันแต่กิ่งจันหนีรอดไปได้ ทั้งคู่มีลูกสาวคนหนึ่งคือสุอารี เอาแต่ใจไม่ตั้งใจเรียนขี้ฉาอารมณ์ร้าย คอยทำร้ายหาเรื่องโขกสับกิ่งจันตลอด ใจแตก หนีตามผู้ชายจนสุรางช้ำใจ สุดท้ายถูกผู้ชายทิ้งจนต้องไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในไนท์คลับ เรื่องราวการแก้แค้นดำเนินไป และมีเพียงคนเดียวที่กิ่งจันสามารถระบายความทุกข์ได้ ก็คือรตีที่เสียสติไปแล้วนั่นเอง และในคืนหนึ่ง กิ่งจันก็ได้พบกับกล้าวโดยไม่คาดหมาย กล้าวบอกว่าตนไม่ได้ตาย แต่กลับพบเห็นสิ่งผิดปกติหลายอย่าง จึงตามสืบดู ทำให้รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับกิ่งจันมีอะไรมากกว่าที่คิด และขอให้กิ่งจันช่วยตนสืบด้วย ไม่อย่างนั้น ตนกับกิ่งจันคงไม่สามารถใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขได้ กิ่งจันทำตามที่กล้าวบอก แต่กลับถูกศรีประไพทำร้าย และจับกิ่งจันขังไว้ในห้องกับอิสเรศ พร้อมกับจุดไฟเผาบ้านเพื่อให้ตายไปด้วยกัน ท่ามกลางเปลวไฟที่โหมกระหน่ำ ความจริงของเรื่องทั้งหมดกำลังจะเฉลย และปลายทางแห่งความจริงนั้นจะมีสิ่งใดรออยู่ และต้องสังเวยด้วยชีวิตของใครบ้าง เพื่อสนองความแค้นครั้งนี้ ติดตามชมได้ในเพลิงภริยา อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะคะ